ชมผักอีกแล้วค่ะ ภูมิใจหลายค่ะ ผักอีตู่ ปีนี้งาม
คนที่มาคอมเมนต์ก็คือมาคอมเมนต์ว่า อย่าโทษแต่ผู้ชายฝ่ายเดียวบ่ได้บูลลี่ข่อยเนาะ ก็ขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ก็เข้าใจอยู่เนาะค่ะว่า เฮาเว้าออกมาแบบใดคนฟังก็คอมเมนต์อย่างที่เฮาเว้าเนาะค่ะก็เข้าใจก็ขอขอบคุณที่มารับฟังนะคะ มารับฟังรับชมคลิปวิดีโอนะคะของ Wilaiguy นะคะ ก็มาคอมเมนต์ว่า เจ้าที่ฟังเบิงฟังเบิงน่ะ เจ้าก็เป็นคนเที่ยวคือกัน ถ้าเจ้าบ่เที่ยว ผู้ชายก็บ่เฮ็ดจั่งซี้นำข่อย <laughs> นั่นล่ะข่อยก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่เดี๋ยวจะเว้ายาวๆก็ขอขอบคุณที่ว่ามาคอมเมนต์
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนนะคะมื้อนี้ข่อยเข้าไปมื้อนี้สิมาเว้าถึงว่า อันมีดราม่าค่ะดราม่าโอ้ยหน้ามื้อนี้ก็อากาศดีอีกมื้อค่ะ อันมื้อเช้านี่ เดี๋ยว อันว่าสิไปเว้าข้างนอกก็ เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่ามันเป็นบ้าอิหยังไปนั่งปากอยู่ผู้เดียว <laughs> ก็เลยมานั่งในครัวนะคะ <laughs> เลยมานั่งในครัวคือเก่าบัดนี้ มื้อเช้านี่ Wilaiguy ไปอ่านคอมเมนต์เดี๋ยว Wilaiguy เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งก่อนอื่น Wilaiguy ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เขามารับชมคลิปวิดีโอของ Wilaiguy เนาะค่ะเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์นะคะก็เข้าใจเนาะค่ะว่า การที่เฮาเฮ็ดคลิปลงไปมันเฮ็ดคลิปลงไปเฮาเฮ็ดคลิปหยัง Wilaiguy ก็ฮู้อยู่แล้วตั้งแต่เทื่อแรก Wilaiguy คันเพิ่นไปเบิ่งหลายๆคลิปของ Wilaiguy บางคลิป Wilaiguy ก็บอกอยู่ว่าข่อยบ่ได้เป็นคนดีอิหยังเข้าใจบ่ข่อยก็เป็นคนอันตะกี้น่ะ ที่ว่าคนที่สองกับแฟนคนที่สองข่อยก็เป็นคนเที่ยว เพิ่นก็เป็นคนเที่ยว บางเทื่อกับส่วนมากกับบางเทื่อก็ไปนำกัน จนมาหลังๆเพิ่นก็บ่ได้ไป แต่การที่เพิ่นบ่ไป เพิ่นก็มีหมู่มาหาหมู่นี่คือหมู่ผู้หญิงนะคะ มาหาตลอดค่ะ มาหาจนหลังๆมาก่อนจะเลิกกันก็มาหาจนข่อยได้โวยวายเลยข่อยเริ่มเหนื่อยกับการที่ว่าบ่มีไผต้องการอาจจะมีแต่ว่าข่อยบ่ฮู้นะสำหรับโตข่อยมีไผบ่อยากได้ผัวหลาย มีหลายผัว การที่ข่อยเป็นหยังข่อยคือมีผู้บ่าวหลายคนข่อยบอกมาแล้วว่าข่อยอกหักแล้วข่อยเสียใจในตอนนั้นข่อยก็วัยรุ่นเนาะข่อยก็วัยรุ่นข่อยก็อกหักแล้วข่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าข่อยบ่เชื่อใจข่อยอยู่นำผู้บ่าวไปข่อยก็ย้านแต่ว่าการที่ว่า พอเฮาจะเปลี่ยน ความโง่ซ้ำซ้อน ก็เจอ ข่อยก็เจอก่อนสิเจอแฟนข่อย อันนั้นยิ่งหนักคือกันแต่ว่าข่อยเคยผ่านมาแล้ว ข่อยก็เลยบ่ได้หนักถึงขนาดรอบนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็ก่อนข่อยมาเจอแฟนข่อยข่อยก็เป็นข่อยก็เจอคือกันผู้ชายจังซี่ ข่อยไปเฮ็ดงานนะคะข่อยไปเฮ็ดงาน ผู้ชายฝรั่งคนนี้เขาบ่มีเงินเนาะ มีหน่อยว่าง่ายซะ <coughs> ไปอยู่เมืองไทยดนก็เขาก็วัยรุ่นแหละเขาก็วัยรุ่นเขาก็วัยรุ่นเนาะข่อยก็เข้าใจเพราะว่าไปเที่ยวเมืองไทยบ่จักเทื่อข่อยก็เข้าใจว่าต้องกะแบบยังม่วนน่ะยังม่วนน่ะข่อยก็เข้าใจข่อยก็บ่ได้ว่า ข่อยไปเฮ็ดงานมอเตอร์ไซค์ข่อยก็จ่าย ข่อยให้ขับรถไปส่งข่อยเฮ็ดงานอยู่โรงแรม ข่อยมอเตอร์ไซค์ข่อยก็เช่า บางเทื่อค่าห้องข่อยต้องหามาจ่ายเนาะค่ะเนาะ แต่เว้าถึงว่าแต่กี้น่ะ ตอนข่อยที่ว่ายังเที่ยวยังหยังอยู่น่ะ โอ้ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเดี๋ยว ตอนที่ว่าช่วงแต่กี้น่ะข่อยวัยรุ่นวัยรุ่นเลยล่ะ ใหม่ๆที่ว่าผู้ชายคนเก่าๆคนแรกคนสองอ่ะ เขาก็เที่ยวค่ะเขาเที่ยวเขาบ่ค่อยได้อยู่ดอก ส่วนมากล่ะที่ข่อยเจอสิมักไปนั่นไปนี่ผู้เดียว คือคนแรกนี่เพิ่นก็สิมักไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวไปเฮ็ดงานอยู่หม้องนั้นไปเฮ็ดงานอยู่หม้องนี้ บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้แต่งงานกัน ข่อยคิดอยู่จั่งซี้เพราะว่ามีฝรั่งนี่มาบอกข่อยว่า เฮาบ่ทันแต่งงานกันต่างคนต่างก็มีอิสระ โอเคต่างคนต่างมีอิสระแม่นบ่ ใจจริงเฮาน่ะพอถึงอีหลีเฮาก็บ่ได้อยากสิเที่ยวเฮาก็อยากสิปรับตัวแต่ว่า มันก็ เขามักม่วนคือกันน่ะค่ะเขามักม่วนคือกัน แต่ละบางเทื่อเขาอยากม่วนอยากหยังเขาก็เอาหมู่มาเฮือนน่ะสิหมู่ก็เป็นหมู่ผู้หญิงนำได้ล่ะค่ะหมู่ผู้หญิงมากินเหล้ามาอันนี้บางเทื่อข่อยก็บ่อยากข่อยเมื่อยนะข่อยก็บ่อยาก อันนี้นำเขา ข่อยก็เข้าไปก็ไปเห็นแบบเอ้ยแบบ เจ้าละเจ้าสิรู้สึกใดเอ้า ผู้หญิงอยู่ใน ก็สิมีห้องสำรองเนาะ ผัวเจ้าน่ะเมาผู้หญิงเมาเอาหัวไป อัน คุยกันแบบจุ่มกันจังซี่น่ะ เจ้าสิรู้สึกจั่งใดก็เป็นจั่งซั้นอยู่ตลอด พอเฮาแบบ เว้าคือเฮาบ่อยากให้ กินหลายอันนี้หลายก็ เริ่มเบื่อเฮาเพราะเฮาบ่ม่วนเข้าใจบ่เฮาบ่ม่วนเฮาบ่ไปนำเพิ่นบ่เฮ็ดคือที่เพิ่นอยากเฮ็ด ข่อยก็เป็นจั่งซั้นมาหลายมาก็ข่อยก็เลยแบบว่าหลังจากหั้นที่เพิ่นถิ่มข่อยน่ะคนที่สองน่ะ ข่อยก็ แบบเสียศูนย์ข่อยก็เลยแบบว่ามีไผข่อยก็ คบกันไปข่อยก็เลิก ใจจริงน่ะ คันว่าอยู่คือปัจจุบันนี่ ข่อยบ่ได้ไปไสเด้อค่ะ ข่อยปล่อยให้แฟนข่อยไปเที่ยวกับพ่อปู่ข่อย ไปเมืองไทยมากกว่าข่อยอีก ข่อยมาอยู่นี่6 ปีข่อยไปเมืองไทย2เทื่อ ผัวข่อยไปปีละ2เทื่อแต่กี้พ่อปู่จ่ายทุกอย่างนะคะบ่แม่นว่าพ่อปู่จ่ายค่าโรงแรมจ่ายนั่นจ่ายนี่พ่อปู่ข่อยป่วยแต่ข่อยก็เข้าใจเนาะ เพราะว่าพ่อปู่ข่อยเป็นคนมักไปเที่ยวเมืองไทย เลาป่วยหนัก เลาก็เลยแบบว่า อยากให้คนไป เลามักไปน่ะข่อยก็เข้าใจข่อยก็บ่ว่าหยังเดะค่ะแต่เลาก็อยากให้เอา มีคนไปนำเลาก็จ่ายค่าโรงแรมจ่ายนั่นจ่ายนี่ไปให้แฟนข่อยเนาะ แฟนข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยก็ก็เลยปล่อยให้ไปก็เลยว่าถ้าจ่ายค่านั้นค่านี้ก็ให้ไป ข่อยก็บ่ว่าหยังแต่ไอ้ตอนไปเฮาก็ป่วงอยู่ <laughs> เฮาแนมออกแล้วแบบว่าจั่งใดเพราะว่าเฮามีผู้บ่าวฝรั่งมาหลายคนเดี๋ยวคราวหน้าสิมาเว้ากันต่อเนาะค่ะเนาะ <laughs> คลิปมันสิยาว นี่แหละค่ะแต่ว่าก็เข้าใจอยู่ว่าการที่เฮาเฮ็ดคลิปดราม่าลงไป เฮาสื่อแบบใดคนก็ต้องฟังเข้าใจอย่างที่เฮาสื่อเนาะค่ะเนาะเขาก็บ่ได้รู้รายละเอียดหยังหลาย เพราะว่า Wilaiguyก็บ่ได้เว้าตั้งแต่ต้นจนจบเนาะเว้าเป็นคลิปๆๆไป บางคนก็บ่เข้าใจก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ <laughs> รับมือเฮาก็ต้องรับมือกับคลิปดราม่าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คลิปก็สิยาวแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวคราวหน้ามาเว้ากันใหม่ว่าเป็นจั่งใด บ่แม่นว่าข่อยบ่แม่นว่ามีบางคลิปที่ข่อยบอกอยู่ว่าข่อยบ่แม่นว่าข่อยบ่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนมักเที่ยว แต่ผู้บ่าวเก่าข่อยน่ะก็เป็นคนเที่ยวคือกัน แต่ข่อยสิมาเว้าถึง คนต่อไปอีกว่าเป็นจั่งใดจนกว่าข่อยมาเจอกับแฟนข่อยแล้วข่อยถึง หยุดกับการ เที่ยวเนาะค่ะเนาะ หยุดบ่ไปไสเลี้ยงแต่ลูกให้แฟนแต่เป็นจั่งใดสิมาเว้าตอนต่อไปเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดิ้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 งจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย